สวัสดีครับผมนายสมบูรณ์จีนประสบ ประธานสภาองค์กรชุมชนตำบลลำไทรโยงอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์ ได้ เรียก คณะกรรมการ สภาองค์กรชุมชนตำบลลำไทรโยงเพื่อ ร่วมกันพิจารณาบ้านพอเพียง เพื่อที่จะเสนอ ต่อสภาองค์กรชุมชนจังหวัดบุรีรัมย์ ซึ่งตำบลลำไทรโยงมีทั้งหมด สิบสี่ หมู่บ้านนะได้ของบประมาณไปที่สภาองค์กรชุมชน จังหวัดบุรีรัมย์จำนวน สิบสี่ ครัวเรือน หลังจากนั้นได้รับอนุมัติ แปด ครัวเรือน ขณะนี้ได้ดำเนินการเสร็จเรียบร้อยแล้ว ครอบครัวทั้ง แปด ครัวเรือน ปัจจุบันนี้มีบ้าน อาศัยอยู่มั่นคงถาวร ตามรูปภาพตามวิดีโอที่เราได้จัดทำไว้ ขอบคุณครับ บ้านหลังนี้อาศัยอยู่กี่คนครับ
แปดคนจ้ะ
แปดคนแต่ท่านมีความรู้สึกอย่างไรที่ได้รับงบประมาณ สองหมื่น บาทจากสภาองค์กรชุมชนจังหวัดบุรีรัมย์
ก็รู้สึกว่าดีใจหลายๆที่ว่าได้มีงบมาช่วยเหลือว่าเพราะว่าจากเทื่อตัวเองก็ไม่มีที่ว่าไม่มีเงินมีอะไรที่จะ นั่นอะไรก็ไม่ได้ก็เขาง่ายก็เลยว่าได้ทางหลวงมาช่วยก็ ดีใจมากก็ขอบคุณหลายๆ
ครับ บ้านหลังนี้มีคนอาศัยอยู่กี่คนครับ
ตอนแต่ก่อนนั้นมันอยู่สี่คน
ปัจจุบันนี้
ปัจจุบันนี้ตอนนี้สองคนอยู่นี่
ครับ ท่านมีความรู้สึกอย่างไรที่ได้รับงบประมาณ สองหมื่น บาทจากสภาองค์กรชุมชนจังหวัดบุรีรัมย์
ดีใจหลายๆเลย บุญคุณอย่างใหญ่หลวงเลยแหละ
ครับ ก่อนก่อนก่อนที่จะได้รับงบประมาณ สองหมื่นบาทนี่สภาพบ้านเมื่อก่อนเป็นอย่างไรครับ
มันก็ไม่เรียบร้อยมีแต่สังกะสีปิดทำฝาปิดหน้าต่าง
ครับ ได้รับงบประมาณ สองหมื่น บาทจากสภาองค์กรชุมชนจังหวัดบุรีรัมย์
ดีใจค่ะที่ หลังคาจะไม่รั่วค่ะ
อืม แต่บ้านหลังนี้อาศัยอยู่กี่คนครับ
หกคนค่ะ
หกคน
หกเจ็ดทั้งแม่นะจ๊ะถ่ายไทยอยู่หมดกันเจ็ดทั้งแม่
ครับ ก่อนก่อนที่ได้รับ ก่อนที่จะได้รับงบประมาณ สภาพบ้านเป็นอย่างไรครับเมื่อก่อน
เป็นหลังคาแต่ก่อนที่รื้อมาแล้วรื้อมาอีกค่ะรื้อตั้งสมัยพ่อแม่ นั่น ก็เลยมีการรั่วมีการผุ
จ้า ก่อนก่อนที่ได้รับงบประมาณสองหมื่นบาทนี่ สภาพบ้านของยายเป็นยังไงเมื่อก่อน
พบคาด หาว่างูแมง
ตอนนี้ตอนนี้อยู่กี่คนครับยายบ้านหลังนี้
เล็ก
เจ็ดคน มีความรู้สึกอย่างไรที่ได้รับงบประมาณ สองหมื่น บาทจากสภาองค์กรชุมชนจังหวัดบุรีรัมย์
ก็ไม่มีความสุขก็ก็ดีใจที่ได้ช่วยเหลือนะคะ <laughs> ที่ยากจนค่ะ
บ้านหลังนี้อาศัยอยู่กี่คนครับ
หกค่ะ
หกคน
ค่ะ
มีคนช่วยเหลือ
ดีใจที่ส่วนราชการก็ช่วยเหลือเราเนาะยายเนาะ อายุกี่คนครับ
สี่คนครับ
สี่คน เอ่อ ท่านมีความรู้สึกอย่างไรที่ได้รับงบประมาณ สองหมื่น บาทจากสภาองค์กรชุมชนจังหวัดบุรีรัมย์
ดีใจมากๆเลยครับ
ครับ ก่อนที่จะได้รับงบประมาณ สองหมื่น บาทในสภาพบ้านเมื่อก่อนเป็นอย่างไรครับ
มันพังครับมันร้าว
ครับ
มันร้าวไปหมดเลย
อ๋อ
มันที่พังทับ
อ๋อครับ เอ่อ บ้านหลังนี้อาศัยอยู่กี่คนครับ
สองคนเนี่ย
สองคน เอ่อมีความรู้สึกอย่างไรที่ได้รับงบประมาณ สองหมื่น บาทจากสภาองค์กรชุมชนจังหวัดบุรีรัมย์
ขอบคุณรัฐบาลมาช่วยดีๆจ้ะ
ครับ